คนที่เป็นมะเร็งก็มันก็คือมีเชื้ออยู่ในร่างกายของเราแม้ว่าจะใช้ สารอะไรไปฆ่ามันทั้งหมดเรียบร้อยเป็นค่าเป็นศูนย์แล้ว แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง สารสมมติว่าบางคนไปคีโมไปกินยาพุ่งเป้า บางคนใช้ยาเนาะมันก็สลบไปทุกคนมันสลบไปพักนึงอาจจะเป็นบางคนเป็นสามเดือนหกเดือนเป็นปีเป็นสองปีเลยค่ะมันสลบบางคนสลบยี่สิบปีก็มีทุกคนบางคนเนี่ยเคยเป็นมะเร็งค่ามะเร็งเป็นศูนย์แล้วยี่สิบปีโผล่มาอีกรอบนึงเป็นมะเร็งกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราต้องเราต้องเข้าใจว่า เพราะอะไรอะมันถึงกลับมาเนาะเราต้องเข้าใจตรงจุดเนี้ยเพราะอย่างที่เนบอกเหมือนคนนึกภาพงูสวัสด์เมื่ออ่อนแอมันจะกลับมาอีกรอบนึงทีนี้การกลับมาอีกรอบนึงมนุษย์เราเนี่ยมีอายุที่มากขึ้นมีภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอลงเพราะอะไร เพราะก็ไม่ได้ activate ภูมิคุ้มกันไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจ ให้แข็งแกร่งมีชีวิตอยู่ไปเลื่อนๆลอยๆอย่างนั้นอันนี้มันคือสิ่งสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องฝึกใจค่ะฝึกใจให้เท่าทันกับทุกสถานการณ์เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเราต้องเท่าทันมีสติสติเนี่ยสำคัญมากทุกคน
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜.